การติดตั้งปั๊มน้ำที่จำเป็นต้องรู้ ข้อที่6นะครับ ก็มีคนคุยว่าผมใช้3แรงนะครับแล้วก็ใช้5แอมป์เนี่ยใช้มาเป็นปีไม่เห็นเป็นไรเลยครับก็จริงครับใช้ได้จริงครับแต่ว่าการใช้ได้นั้นเนี่ยมันเหมือนกับคุณ อยู่บนเส้นด้ายของความเสี่ยง อย่างไรเลยครับคือว่ามันเต็มจริงครับมันก็ใช้ได้ แต่ว่าในขณะที่มันเต็มจริงใช้ได้เนี่ยถ้ามีโหลดเพิ่มขึ้น ใช้อุปกรณ์อื่นเพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับไอ้มิเตอร์เนี่ยมันก็ โหลดนะครับพอโหลดปุ๊บเนี่ยสายไฟในบ้านเนี่ยมันใช้ ตามมาตรฐานมันก็มีโอกาสสายไฟช็อตเฟสช็อตสายไฟเกิดไฟไหม้ได้นะครับไม่คุ้มหรอกครับ คือถ้ามันวันดีคืนดีปีหนึ่งมันไม่เสียแต่ว่าไอ้ปีสัก1วันหรือ2วันเนี่ยมันเกิดเป็นช็อตเฟสมันไหม้ลงปั๊มน้ำ <laughs> มันไหม้บ้านคุณเนี่ยไม่คุ้มหรอกครับอย่าเสี่ยงดีกว่าครับคือทำได้ครับแต่ว่าคุณยินดีเสี่ยงนะครับแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยอย่าทำนะครับเปลี่ยนหม้อมิเตอร์ใหม่ดีกว่าแล้วขยายสายไฟให้โตขึ้นปลอดภัยกว่าครับมันจบกว่านะครับ ครับก็มีอีกมุมมองหนึ่ง ว่าอาจารย์เอาอย่างนี้ดีกว่า สร้างหอเก็บน้ำเลยแทงน้ำสูงๆแล้วปั๊มขึ้นไปไว้นั่น ใช้เมื่อไหร่ก็ปล่อยมันลงมาไฟดับไฟตกไฟอะไรเราก็ไม่ใช้ตอนไฟดีเราก็ปั๊มมันขึ้นไปครับ ก็ใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้ จริงใช้ได้ครับก็มีแต่ว่าเหมือนกันว่าการที่จะสร้างแท้งน้ำให้มีแรงดันเท่ากับปั๊มน้ำสัก3บาร์นี่แหละครับแท้งน้ำนั้นจะต้องสูง30เมตรนะครับ โอ้โหมหาศาลไม่ใช่5เมตร10เมตรหรือว่า6เมตรแหละใช้ไม่ได้ครับมันแรงดันมันไม่พอมันได้แค่น้ำหยดนะครับ แล้วการสร้างสูงถึง30เมตรแล้วถ้าสมมติเราจะเอาคิวเยอะๆสมมติเราเอาสัก20หรือ30คิวเลย20คิวก็คือ20ตันนะครับ30คิวคือ30ตันนะ ไอ้30ตันหรือ20ตันที่มันตั้งไปข้างบนสูงๆเนี่ยถ้าฐานคุณไม่แข็งแรงมันล้มมันโอ้เรื่องมากมายครับเพราะนั้นต้องสร้างฐานให้แข็งแรงการสร้างฐานให้แข็งแรงก็คือเงินนะครับถ้า30เมตรเนี่ย มันหลายแสนนะครับ ไม่คุ้มค่ากับที่เราทำเกษตรแล้วครับ และไอ้ที่สำคัญกว่านั้นคือ คุณขึ้นไปบนนู้นแล้วมี30คิวเนี่ย30คิวเนี่ยถ้าเราให้น้ำ ถ้าเป็นพืชสวนเนี่ยมันไร่ละ1ไร่ละ10คิวแล้วครับ10คิวนะครับมัน30คิวมันได้ไม่เกิน3ไร่ไม่เกิน5ไร่แล้วครับประหยัดประหยัดก็5ไร่ แล้วถ้าคุณมี40ไร่แล้วคุณต้องปั๊มขึ้นไปกี่ครั้ง แล้วก็ตอนคุณปั๊มหมดแล้วปั๊มใหม่เนี่ย ไอ้ไฟมันไม่มาตอนนั้นก็ปั๊มไม่ได้ มันไม่จบหรอกครับเสียสตังค์แล้วก็ มันไม่จบนะฮะก็ครับต่อไปครับ มีบางคนก็เสนอมาอีกนะครับ ผมพยายามหามุมมองหรือหาข้อเสนอที่คุณอยากรู้นะครับ อาจารย์ติดโซลาร์เซลล์เลยนะ ก็ปั๊มมันขึ้นไปเลยได้สบายมากครับ โซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้จริงครับ แต่ว่าโซลาร์เซลล์นะครับไอ้ใช้2แรง3แรงเนี่ยมันก็ ส่วนเล็กๆใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราจะใช้สวนใหญ่หน่อยสัก10แรง15แรง20แรงเนี่ย ไอ้ค่า แผงวงจรกับแผงรับแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนี่ย มันหลายแสนครับ แล้วก็ มันจริงๆจะว่าเสถียรมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้า แดดมันอ่อนเนี่ยนะครับมันก็ปั๊มน้ำได้น้อยนะครับหรือบางทีไม่ทำงานมันจะใช้ดีตอนที่แดดแรงๆถ้าเราจะใช้ดีตลอดเราก็ต้องเพิ่มแผงเยอะๆก็นั่นก็คือเงินของเรานะครับเพราะนั้นการใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่คำนวณตามหลักที่เขาเสนอมานะครับว่า5 ปีคุ้ม3 ปีคุ้มอะไรเนี่ย เขาคำนวณตามหลักที่ไม่เป็นจริงครับหมายความว่า ไอ้3 ปี5 ปีเนี่ยมันต้องแดดจัดทั้งวันเลยนะครับแต่จริงๆแล้วแดดจัดเนี่ยมันมีแค่ไม่เกิน 50% ของวันนะและไอ้ที่ลีๆหรือจางๆเยอะกว่านะเพราะฉะนั้นมันได้น้ำไม่ตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนเนี่ยมันไม่ใช่3 ปี5 ปีนะมันเป็น8 ปีหรือ10 ปีนะครับครับ อันนั้นก็ เป็นโซลาร์เซลล์แล้วครับแล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งคือว่า กลางคืนมันก็ทำไม่ได้ เราใช้ต่อระบบ on grid นะครับถ้าเรา off grid คือใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะครับ พอเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปเนี่ย มันก็ใช้ได้ทั้งกลางวันทั้งคืนแต่ไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้แพงครับ แพงครับก็หลายหมื่นจนถึงเป็นแสนก็มีนะครับแล้วแต่ชนิดของแบตเตอรี่และความจุ และอีกข้อหนึ่งคือว่ามันมีอายุการใช้งานนะครับ ถ้า ผ่านไป3 ปี5 ปีมันเสื่อมคุณต้องซื้อใหม่นะครับแล้วก็ไอ้ที่ซื้อใหม่เนี่ย เฉลี่ยกับไอ้ที่เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยมันคิดแล้วมันก็คือคล้ายๆจ่ายค่าไฟนะครับเพราะนั้นจุดคุ้มทุนมันก็นู่นแหละครับ ไม่ใช่3 ปี5 ปีนะครับ5 ปีถึง10 ปีครับนะอันนั้นเขาไม่บอกคุณแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนะครับ อาจารย์ เอาใหม่เลยนะ ซื้อเครื่องปั่นไฟมาปั่นมันเข้าไปเลยนะไฟมันจะตกไฟมันจะดับอะไรก็ใช้ได้ปั่นไฟแล้วก็ไฟไปปั่น มอเตอร์ปั๊มน้ำมันก็ปั๊มได้ครับก็ใช้งานได้จริงอยู่ครับแต่ว่ากัน ว่า จริงๆแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานหลายครั้งนะครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานแต่ละครั้งจะสูญเสียค่าประสิทธิภาพ 20-30% นะครับเพราะฉะนั้นจากเครื่องยนต์นะครับจากพลังงานความร้อนแปลงเป็นพลังงานกลคือให้มันหมุนได้เป็นพลังงานกลนะครับ จากพลังงานกลมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าคือปั่นไดนาโมนะก็สูญเสียพลังงานอยู่ครับแล้วจากไดนาโมเป็นไฟแล้วมาหามอเตอร์ ปั๊มน้ำอันนั้นก็สูญเสียครับจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล สรุปแล้วเนี่ย มันสูญเสียพลังงานมาก จนเราไม่คุ้มทุนหมายความว่า ปกติ คุณใช้ปั๊มน้ำกับไฟหลวงหรือว่าใช้เครื่องยนต์เนี่ย คุณจะเสียค่าน้ำเสียค่าพลังงานพาน้ำไปเนี่ยคิวละ 1-2 บาทนะ คิวละ 1-2 บาทที่เราอยู่ได้นะครับเกษตรกรเรา มีจุดคุ้มทุนได้แต่ว่าถ้าคุณใช้เครื่องปั่นนี่นะครับมันจะขึ้นไปถึง 4-5 บาท ถึง 6 บาทก็มีครับเพราะนั้น เมื่อมันเกินไปตั้ง 2-3 เท่าเนี่ยต้นทุนเราสู้ไม่ไหวนะครับไม่มีใครทำครับไอ้คนทำก็ อยากลองนะก็เราทำนะครับจริงๆถ้ามันทำได้ทุกบ้านทุกโรงงานเนี่ยเขาซื้อเครื่องปั่นไฟหมดแล้วเขาไม่ใช้ไฟหลวงนะครับเพราะฉะนั้น อย่าทำนะครับ ไม่คุ้มหรอกครับ อย่าลองให้เสียเวลานะครับ ผมลองมาหมดแล้วครับ ลองมาหมดแล้วก็ ไม่จบทุกอย่าง นะไม่สำเร็จนะครับผมก็เอาประสบการณ์นั้นมาบอกคุณว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้นะครับในการใช้ปั๊มนะครับแล้วก็การหาวิธีที่จะพาน้ำไปหาสวนหรือว่าหาโรงงานหรือว่าหาฟาร์มที่เราใช้อยู่นะครับครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ปั๊มน้ำอย่างถูกต้องนะครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แบ่งปันความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆให้เป็นประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับผมอาจารย์เชาว์สวัสดีครับ